โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง Lumsome Gaming Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็น patch ประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีความสำคัญเลยนะครับ กับเหล่าสาย พี วี พี ทั้งหลายนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้พวก skill ท่าคู่รักนะครับ ต่างๆที่เอ่อมัน bug มาเป็นระยะเวลาหลายปีนะครับ ตอนนี้ทีมงานได้ทำการอัปเดต patch ที่แก้บั๊กท่าคู่รักมาแล้วนะครับ จะมีรายละเอียดยังไงบ้างก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปรับชมกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอด้วยนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับโอเคครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูโน้ต patch นะครับ ว่าทีมงานเนี่ยมีเขียนอะไรไว้บ้างนะครับสำหรับ patch วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ อันนี้ก็ผมอยากให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะเขียนเอาไว้อยู่ข้างล่างนะ อันนี้ก็ข้ามๆมันไปก่อน นี่ครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูก็คือข้อมูลตรงนี้นะครับ อัปเดตปรับปรุงนะครับ ยกเลิกเงื่อนไขข้อจำกัดระดับวิชาของปราณที่ระบุดังนี้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ร่วมกับวิชาเซียนระดับ ห้า ขึ้นไป อันนี้หลายคนอ่านอาจจะงงนะครับ ก็คือเอ่อไอ้พวกปราณของแต่ละอาชีพเนี่ย ปราณพวกนี้นะ อย่างเช่นอาชีพดาบ ปราณอัคคีอสูร อาชีพทวน เดือดทะลวงปัตตภีไร้พ่ายศัตรู เพลงยุทธปิดชีพ ไอ้พวกปราณพวกนี้นะครับนี่ที่เขียนไว้ทั้งหมดนี้เลยนะครับ อ่ะ มันก็เอ่อปกตินะครับ เดิมทีเนี่ยมันจะติดกับ skill ที่เป็นคลาสเซียนขึ้นไปนะ ก็คือถ้าเราใช้ skill level สิบถึงเลเวลหนึ่งร้อยแปดเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับ แล้วก็ skill เซียนที่เราใช้เนี่ยจะต้องอัพถึง ห้า ขั้น ปกติ skill เนี่ยมันจะมีอัพขั้นหนึ่งถึงสิบถูกไหม อันเนี้ยเดิมทีนะครับ เราจะต้องอัพให้ถึง ห้า ขั้นนะครับ ไอปานพวกนี้มันถึงจะติด แต่ตอนนี้นะครับก็คือมันยกเลิก มันยกเลิกข้อจำกัดอันนี้ออกไปแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราใช้ skill คลาสเซียนนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องอัพถึงขั้นที่ ห้า ไอปานพวกนี้ก็สามารถติดได้ ส่วนอีกหัวข้อหนึ่งที่ผมอยากจะให้มาดูกันนะครับ ก็คือนี่เลยนะไฮไลท์ของวันนี้นะครับ ก็คือท่าคู่รักนะ วิชาคู่รัก ยกเลิกเงื่อนไขข้อจำกัดระดับวิชาของปราณที่ระบุตามรายการด้านบน อันนี้หมายถึงว่าอะไรนะครับ อันนี้มันหมายถึงว่าเดิมทีเนี่ย skill คู่รักเนี่ยมันก็คือจะดึง skill ที่เลเวลเยอะที่สุด อานุภาพเยอะที่สุด แล้วก็ไม่มีติด cooldown เนี่ย มันจะเอามาใช้เป็นท่าคู่รักนะครับ อ่ะ อย่างเช่นสมมุติอ่า skill ที่แรงที่สุดในตัวผมเนี่ยเป็น skill เดี่ยวของคลาสเซียนเจ็ดนะครับ มันก็จะดึงเอา damage อานุภาพวิชาของ skill เดี่ยวคลาสเซียนเจ็ดเนี่ยเอามาใช้นะครับ ซึ่งเงื่อนไขเดิมเนี่ยก็คือไอปานพวกนี้มันจะติดกับ skill คลาสเซียนระดับ ห้า ขึ้นไปใช่ไหม แต่ถ้าคู่รักเนี่ยมันไม่ใช่ skill คลาสเซียนครับ ของเดิมเนี่ยมันก็เลยทำให้ไอ้ท่าคู่รักอ่ะไอปานพวกนี้มันจะ bug นะครับ มันเวลาตีคู่รักมันจะไม่ติด อย่างเช่นอาชีพดาบเวลาตีคู่รักของเดิมเนี่ยอัคคีอสูรจะไม่ติดนะครับ ทวนเนี่ยเวลาตีนะครับไร้พ่ายศัตรูจะไม่ออกนะครับ แล้วก็กระบี่เนี่ยเวลาตีคู่รักกระบี่พระสุธาจะไม่ออก แต่ของใหม่ที่ปรับมาเนี่ยก็คือมันยกเลิกนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราตีท่าคู่รักเนี่ย พวกปานพวกนี้จะสามารถออกได้หมดเลยนะครับ อันนี้มันก็จะมีข้อมูลเขียนไว้นะครับว่าอานุภาพและปริมาณการใช้พลังปานจะทำงานร่วมกับวิชาที่มีอานุภาพสูงที่สุดและไม่มี cooldown ก็อย่างที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ก็คือถ้าคู่รักเนี่ยมันจะดึงเอาอานุภาพของวิชาที่แรงที่สุดที่เรามีนะครับ เอามาใช้ในการตี เราก็ต้องเป็น skill ที่ไม่มี cooldown นะครับ นั่นหมายความว่าพวกเอ่อ skill ของอาชีพฮีโร่อย่างเช่นท่าที่มันติด cooldown ต่างๆของอาชีพพันกวางอะไรอย่างเงี้ย เออไอพวกนี้จะไม่ถูกนับเอามาเป็นอานุภาพของท่าคู่รักนะครับ จะเป็นท่าธรรมดานะ แล้วก็เงื่อนไขสำหรับคลาสก่อนเซียนนะครับ จะเหมือนกับของเดิมก็คือวิชาขอบเขต แล้วก็วิชาเดี่ยวนะครับ ที่มี cooldown น้อยกว่าหนึ่งนาที อันนี้ก็มันน่าจะเขียนเอาไว้เผื่อเอ่อตัวละครที่ไม่ใช่คลาสเซียนนะครับ แล้วก็เมื่อใช้งานวิชาคู่รักนะครับ ในสถานะที่ยังอยู่ในปาร์ตี้ อานุภาพวิชาที่เพิ่มขึ้นจากผลอานุภาพ หรือพลังปราณเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกเปลี่ยนแปลงให้เพิ่มขึ้นได้ไม่เกินสูงสุด ห้าร้อย อันนี้หมายความว่าอะไรนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะ เพื่ออธิบายให้ฟังนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมกดหน้าต่าง Alternate L นะครับ ขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้นะครับ มันจะเขียนเอาไว้นะว่า ถ้าคู่รักเนี่ย มันจะทำให้ เอ่อ เมื่อเราตี้กับคู่รักนะครับ จะทำให้อานุภาพเพิ่มขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า เอ่อ เวลาที่เราใช้ skill นะครับ สมมุติผมเอา skill ที่แรงที่สุดของผมตอนนี้นะครับ ก็คือจะเป็น skill นี้เลยนะครับ อานุภาพเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบ สมมุติเราตี้คู่รักแล้วเราตีท่าคู่รักนะครับ มันจะดึงเอาอานุภาพก็คือ สี่พันสองร้อยแปดสิบ อันเนี้ย เอามาบวกเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เวลาเราตีคู่รักเนี่ยจะตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของใหม่ที่ปรับมาเนี่ยก็คือจะมันจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่เกิน ห้าร้อย นั่นหมายความว่าของเดิมเนี่ย สี่พันสองร้อยแปดสิบ มันตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวกมาอีก สี่ร้อยยี่สิบแปด นะครับ อ่ะ แต่ สี่ร้อยยี่สิบแปด มันยังไม่เกิน ห้าร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับ skill ของผมนะครับ มันอาจจะใส่เข้ามาเพื่อเผื่อไว้อนาคตนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นตัวละครอาชีพอื่นที่มันอานุภาพวิชาแรงเว่อร์ๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะแรงได้เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่เกิน ห้าร้อย นะครับ อันนี้ก็ลองทำความเข้าใจดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองกอกลับไปฟังใหม่ดูนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค ก็ส่วน อ่า ส่วนต่อไปนะครับ ก็คือจะมีการปรับปรุงนะครับ เงื่อนไขการเปลี่ยนคลาสเซียนสี่ เดิมทีเนี่ยเราจะต้องทำ quest level หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ก่อนนะครับ เราถึงจะรับ quest level หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ก่อนที่จะเปลี่ยนเซียนสี่ได้นะครับ คือเราสามารถ ทำ quest ร้อยสามสิบเก้าได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำ quest ร้อยสามสิบเจ็ดกับร้อยสามสิบแปดก่อน แล้วก็อัปเดตสำคัญนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คืออัปเดตบอสประจำแผนที่นะครับ ก็คือหมู่บ้านอันมีนะครับ ตอนนี้ก็จะมีบอส map แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับบอส map เนี่ยก็จะเป็นตัวละครสองตัวนี้นะ ชื่อว่า คูอึงมุกและคูยังฮูนะครับอ่าไอบอสอ่าตัวผมเรียกว่าตัวซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวนินจาแล้วกันนะ ส่วนตัวขวาผมจะเรียกว่าตัวธนูแล้วกันนะครับ โอเคก็สำหรับบอส map นะครับ จะเกิดที่เมืองหมู่บ้านอันมีนะครับ ซึ่งไอตัวคูยังฮูนะ หรือว่าไอตัวนินจานะครับ ตัวนินจาก็จะเกิดตรงวงสีแดงตรงนี้นะครับสองจุดนี้นะอ่าจะเป็นจุดเกิดบอส map นะครับ ส่วนอ่าคูอึงมุกนะครับคูอึงมุกก็จะเป็นตัวที่บอสที่ยิงธนูนะครับ จะเกิดตรงบริเวณสีม่วงตรงนี้สองจุดนะครับ อ่าโอเค ก็สำหรับเวลาที่บอสจะเกิดนะครับ ก็คือเป็นเวลาเก้าโมงนะครับบ่ายโมงแล้วก็ห้าโมงเย็นกับสามทุ่มนะครับ แล้วก็บอสเนี่ยจะอยู่สองชั่วโมงนะครับ ถ้าบอสไม่ตายเนี่ยก็จะหายไปนะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ที่เกิดนะครับก็จะมี Channel เจ็ด พี เค นะครับ เมื่อสังหารจะ drop อาวุธและยุทธภัณฑ์ระดับเซียนหนึ่งถึงเซียนเจ็ดนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์แห่งจอมยุทธก็คือป้ายดี แล้วก็เครื่องประดับระดับเซียนสามถึงเซียนห้าอันนี้คือว้าวนะครับ คือบอส map เนี่ยจะ drop ประดับคลาสเซียนสามถึงเซียนห้าด้วยนะครับ อ่า ใครอยากได้ประดับนะครับ ก็ต้องไปตีบอส map นะครับ แต่บอส map เนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ตีง่ายๆนะครับ ซึ่งมันก็คงจะมีคนเนี่ยไปแย่งกันตีเยอะแยะมากมายนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเจอฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะโดนยิงโป้งแตกกันได้นะครับ โอเคก็ใครจะไปล่าบอสเนี่ยก็เตรียมยงเตรียมยาไว้ให้ดีๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดภาพเข้าไปในเกม เราจะไปลอง test ท่าคู่รักทวนกันนะครับ ว่าตอนนี้ปานมันติดหรือยังนะครับ หรือว่ามันยัง bug เหมือนเดิม โอเคก็เดี๋ยวไปเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผมเอาตัวละครผมนะครับเก๊กเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองนะครับ เราจะลองเอาท่าคู่รักนะครับ นี่เอามาใส่ตรงกล่องบอทแล้วก็อ่าคือผมมาจำได้เลย เพราะว่าผมเคยลอง test นะครับ สมัยเมื่อก่อนเลยอะเวลาทวนใช้ท่าคู่รักตีเนี่ยไอ้ปานไร้พ่ายศัตรูนะครับ ก็คือปานปานนี้นะครับ มันจะไม่ติดนะครับ ปานนี้มันจะไม่ติด ส่วนเดือดทะลวงเนี่ย ปกติตีท่าคู่รักจะติดอยู่แล้วนะครับ แต่ไร้พ่ายจะไม่ติด เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันว่าตอนนี้ปานไร้พ่ายศัตรูเนี่ยมันติดหรือยังนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาลอง test กับมอนตรงนี้แล้วกันนะ เป็นมอนเลเวลร้อยแปดสองอ่ะ เปิดอุ้ยโดนตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อ่ะ นี่ครับ อันนี้คือท่าคู่รักนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ ไร้พ่ายศัตรูกับเดือดทะลวงติดแล้วนะ นี่ อันนี้คือท่าคู่รักนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดินเดินเปิดกล่องให้มันกว้างสักหน่อยนะครับ นี่ครับโบเห็นไหมตีเข้าไปแปดหมื่นแปดนะครับห้าหมื่น นี่ครับเห็นไหมไร้พ่ายศัตรูตอนนี้ หายบั๊กแล้วนะครับหายบั๊กแล้ว นี่ครับ อ่านี่ไร้พ่ายศัตรูนะครับตีไปห้าหมื่นสี่ อ่าก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีนะในที่สุดทีมงานเขาก็แก้ตรงนี้สักที <laughs> โอเคนี่เห็นไหมเดือดทะลวงก็ติดแล้วนะครับนี่ไร้พ่าย อ่าไร้พ่ายเดือดทะลวงติดพร้อมกันเลยนะครับ damage ปาไปแปดหมื่นกว่านะครับเกือบเกือบเก้าหมื่นนี่ติดพร้อมกันก็แปดหมื่นแปดของที่สวมใส่ก็เอ่อประดับดำนะครับประดับดำสร้อยหยกแดงก็ไม่ได้ใส่นะครับนี่คุมเดือนสำนักก็ประมาณนี้เนี่ย damage ก็อยู่ที่ประมาณสักเนี่ยถ้าติดไร้พ่ายปานเดียวก็ห้าหมื่นสี่นะครับ ถ้าติดเดือดทะลวงด้วยก็ประมาณแปดหมื่นแปดเท่าที่ผมลองดูนะครับ โอเคก็เป็นข้อสรุปนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ท่าคู่รักของทวนนะครับก็ หายบั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับแก้มานะครับก็ เอ่อไม่แน่นะครับอนาคตก็ ในสาย พี วี พี อุ้ยทวนตีแสนหนึ่งนะครับในสาย พี วี พี เนี่ยอาจจะเห็นเอ่อทวนตีท่าคู่รักก็เป็นไปได้นะ <laughs> เออก็ไม่ไม่แน่ใจนะคือผมยังไม่ได้ลองนะครับแต่คิดว่าอนาคตเนี่ย ถ้าทวนเล่นสายถืออาวุธวิสี่สิบนะครับแล้วเล่น แล้วเล่นท่าคู่รักเนี่ย damage น่าจะแบบแรงมากนะครับน่าจะแรงมากเดี๋ยวไว้ต้องไปลองดูนะครับ โอเคอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเป็นข้อสรุปเรียบร้อยนะครับว่าตอนนี้ท่าคู่รักของทวนนะครับหายบั๊กเรียบร้อยนะครับปัน ไรไพ่ศัตรูติดแล้วนะครับเดือดทะลวงก็ติดนะอ่าลมข้างแสงจันทร์อะไรก็ติดแต่ว่าปานที่ไม่ติดก็จะเป็นปานนี้นะครับปานเกาะระเบิดป้องกันภัยเพราะว่ามันติดกับ skill หมู่นะครับ โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะไปลองอาชีพดาบกันนะครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการสับของนะครับจากตัวทวนเนี่ยเอามาใส่ตัวดาบแล้วนี่ครับก็ใส่เป็นเซตสิบสองนะแล้วก็อาวุธบวกสิบสองวิสี่สิบนะครับอ่าสำนักก็ปันแท้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับนี่ครับ เราจะมาลองนะครับเอาท่าคู่รักนี้นะครับไปลองตีดูว่าปานักเคียศูนย์นะครับมันจะติดไหมปานักเคียศูนย์ที่มันบั๊กนะครับก็เป็นปานนี้เลยนะครับถ้าติดเนี่ยมันจะเป็นสีแดงบนหัวนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปลองตีมอนกันนะครับ นี่ครับอ่านี่ครับตีดอกแรกอะเคลียร์ศูนย์ก็ขึ้นหัวเลยนี่ดอกที่สองก็ขึ้นนะครับนี่เห็นปะ นี่ครับท่าคู่รักเยเคตีไปแสนกว่า ตีมอนไปแสนกว่าครับท่าคู่รักนี่ครับอัคเคียศูนย์มาอีกทีนึงห้าหมื่นหก อืมฟาดไปอีกทีนึงเจ็ดหมื่นหก คือติดแล้วครับนี่เห็นไหมอัคเคียศูนย์ ชัดเจนนะครับตอนนี้ท่าคู่รักอัคเคียศูนย์ออกบ่อยมาก ตีนี่ออกบ่อยสุดๆอือหือ อือหือแสนหนึ่งอ่ะดอกนี้ไม่ออกนะครับห้าหมื่นอัคเคียศูนย์มาไม่ครับเจ็ดหมื่น ปานไม่ออกเลยก็ห้าหมื่นอันนี้ออกสามปานนะครับแปดหมื่นสี่ นี่ห้าหมื่นเก้านะครับ ชัดเจนนะครับตอนนี้ท่าคู่รักดาบนี่อัคคียศูนย์ออกแล้วนะเอ้ยอันนี้แดงหมดนะครับ อันนี้อัคคียศูนย์มาโป้งปาไปแสนหนึ่งนะครับ โอเคก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับคือ damage มันจะได้แบบจัดจ้าน damage จัดจ้านนะครับ โอเคผมว่าเราก็น่าจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าตอนนี้ท่าคู่รักนะครับปรับเรียบร้อยนะครับทั้งอาชีพทวนทั้งอาชีพดาบอาชีพอื่นผมอาจจะไม่ได้ลองให้ดูนะครับแต่คิดว่ามันก็น่าจะแก้บั๊กหมดแล้วแหละตามที่ในเว็บมันประกาศนะครับแต่ผมอาจจะไม่ได้ลองให้ดูทุกตัวนะเพราะว่าตัวละครผมมีแค่ สองสาม ตัวนะครับตอนนี้ไม่ได้เล่นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับโอเคก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามออกไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไปด้วยสวัสดีครับ